สวัสดีค่ะ กระชากวัย channel นะคะ วันนี้มาพบกับพี่นงอีกแล้วนะคะ พี่นงมีสิ่งดีๆมาแนะนำค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสายตานะคะ ถ้าใครมีอาการตาพร่ามัวนะคะ ตอนกลางวันก็เหมือนตาสู้แสงไม่ได้นะคะ ตื่นเช้ามามีน้ำตาไหลนะคะ เหมือนกับมีขอโทษนะคะ ขี้ตาอยู่ในตาเนี่ยค่ะ แล้วพี่นงก็ ไปค้นหาดูนะคะ ก็ไปเจอสูตรนี้ค่ะ คือเขาใช้ใบหม่อนนะคะ ประมาณ สี่ห้า ใบ แล้วก็มะนาวหนึ่งลูกนะคะ เอาใบหม่อนมาต้มให้เป็นน้ำชาออกสีเหลืองๆนะคะ แล้วก็เอามาผสมกับมะนาวนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆหรือใครอยากจะดื่มให้มันมีรสชาติกว่านี้ก็ สามารถเติมน้ำผึ้งเอาได้นะคะ ประโยชน์ของมะนาวเนี่ยเพื่อนๆคงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ประโยชน์มันเยอะมากนะคะ กินได้ไม่มีผลเสียค่ะ แล้วก็เคยอ่านดูใบหม่อนนี้ไม่เป็นผลเสียต่อร่างกายนะคะ ลองมาดูกันค่ะ นี่นะคะ พอน้ำเดือดแล้วพี่นงก็จะ ใส่ ใบหม่อนลงไปนะคะ ประมาณ สี่ห้า ใบนะคะ ชาใบหม่อนนะคะ ทานแล้วจะทำให้ ตาไม่พร่ามัวใสปิ๊งนะคะ ประโยชน์ของใบหม่อนนี่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ลดการอักเสบได้ด้วยนะคะ แล้วก็แก้ร้อนในก็ได้ค่ะ สำหรับวิธีการต้มนะคะ เราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณสี่แก้วนะคะ แล้วก็ต้มให้มันออกเหลือง แล้วก็เวลาทานก็อาจจะทาน วันละสามครั้งนะคะ พอประมาณนะคะ ไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะคะ มื้อละแก้วนะคะ ใบหม่อนนี่นะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เช่นเป็นยาขับเหงื่อนะคะ แก้ไข้ตัวร้อน เป็นยาแก้ไอด้วยได้ด้วย ระงับประสาทได้ด้วยนะคะ แก้ตาแดง ตาแฉะ ตาฝ้าฟาง ได้หมดเลยนะคะ เป็นยาระบายได้ด้วย แก้ธาตุไม่ปกติ รักษาเบาหวานนะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมันในเลือดนะคะ แก้อาการท้องผูกได้ด้วยค่ะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะนี่ค่ะ จะออกมาเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ เราก็จะผสมน้ำมะนาวนะคะ มะนาวก็มีวิตามินซีเยอะแยะเลยค่ะ จะทำให้เราสดชื่นนะคะ ประโยชน์มีมากมายเยอะแยะกว่าที่พี่นงพูดมาอีกนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาตัก นี่นะคะ บีบมะนาวใส่หนึ่งลูกนะคะ กลิ่นหอมค่ะ รอให้มันเย็นสักหน่อย เพื่อนๆคนไหนที่มีอาการเหมือนอย่างที่พี่นงว่านะคะ หรือว่าอาจจะเยอะกว่าพี่นง หรือว่าต้องการบำรุงไปลองทำทานดูได้นะคะ สำหรับคลิปนี้พี่นงฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่นงจะสรรหาสิ่งที่มีประโยชน์มาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ